เขียนเป็นเลขไทย
อ่ะงั้นเย็นนี้ไม่ต้องไป
นะ
ไม่เอา
ไม่เอายายไม่ไม่มีคำแก้ตัวถ้าหนูไม่เรียนนี่ยายก็ไม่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 ไปเหมือนกัน
อะไรนะลูก
ยายไม่ไปเจไปจะไปได้ไง
เดี๋ยวหนูจะทำบ่ายสองนะคะ
ฮะ
ได้ค่ะลูกหนูทำหนูทำแล้วหนูก็
ไม่เอาอยากไป
ทำเสร็จแล้วค่อยส่งครูในห้อง
อยากไปต้องทำ
อยากไปก็ตั้งใจ
นะเวลา
แต่
ทำสิ
ส่งงาน
ว่า
ลูก
นะคะแต่ละห้องนะคะ
อยากเขียนโจทย์
อ่างั้นเว้นไว้ก่อน
ต่อไปข้อสามข้อสามนะลูกสี่สิบสองบวกสิบเจ็ด
ทำทำไอ้นี่ก่อนใช่ป่ะ ทำแต่เลขใช่ป่ะ อ่ะโอเคมา
สี่สิบสองบวกสิบเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่เนาะอันนี้
ทำแต่เลขเดี๋ยวยายจะเว้นไอ้เขียนโจทย์ไว้ให้
เอาก็เขาเรียนภาษาไทยอยู่ไหมไม่เรียนกับเขาล่ะคะ
เป็นการบวกเลขสองหลักกับสองหลักนะ
ก็เนี่ยยายว่ายายจะเว้นไว้เดี๋ยวยายเขียนให้
บวกด้วยสองหลักหลักหลักสิบ นะคะ เป็นตัวตั้ง แล้วก็นะคะตัวบวกก็คือสิบเจ็ดเห็นไหมคะมีหลักสิบกับหลักหน่วยด้วย
โอเคไหม ยายจะเว้นไว้ให้เดี๋ยวดูว่ามีข้อเขียน ข้อเขียนมาก
ตกลงใคร
นะคะเวลา
ชื่อนามสกุลชื่อนามสกุล
เรียนเนี่ยยายหรือหลานเรียนน่ะ
คนที่เขียนก็เขียนวิธีทำเขียนโจทย์เสร็จแล้วเขียนคำว่าวิธีทำนะแล้วก็มาตั้งเลข
อ่า อ่ะ อันนี้อันนี้วันเดือนปีอันนี้วันที่
42 ตั้งก่อนเลยเพราะมันเป็นตัวตั้ง
โรงเรียน หนึ่งข้อหนึ่ง
42 บวก
อันนี้ข้อสองอันนั้นนี่
บวก บวก 17 ก็ตั้งให้เราเรียบร้อยแล้ว
ตกลงยายเรียนหรือหลานเรียนคะเนี่ย
อ่า
แล้วก็บวกเลข
อืม
เดี๋ยวยายอันนั้นอันนี้
หลักหน่วยก่อน นะคะ
จะได้ทำเลข
2บวก 7ได้เท่าไหร่2บวก7หรือเราจะเอา7ไว้ในใจเอาเลขมากไว้ในใจก็ได้นะ แล้วก็นับต่อไปอีก 2 นิ้ว 7 แล้วก็ 8 9เห็นไหมคะ7บวก2ได้เท่าไหร่นะ
อืม
เก้าค่ะ
9เราก็ใส่เลข 9ค่ะ
เก้าค่ะ
ไม่
ลูก9
อีก
ดูตาม
ตัวตั้ง
ข้อ
จอด้วยล่ะลูก
เลย ทีนี้ 4 4
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย
แล้วเวลาเรา
บวก 1 เป็นเท่าไหร่คะ
ทำเลขเลย
ตอบเราไม่ได้เปิดไมค์ตอบเหรอลูก
ลูก คูณ5เราก็ใส่เลข
ก็มันจะไม่เรียน
นะคะ คำตอบ
อ่ะนี่เขียนตามเขาเลย
42 บวก17 ได้
เขียนเลขอ่ะ อ่ะลงล่าง
9เราก็ใส่
ลงล่างเขียนตรงนี้ แล้วจะได้เตรียมตัวไป ยายให้อาบน้ำแต่งตัวเตรียมตัวไปถ้างั้น
ต่อไป
อ่ะ
ข้อ4นะลูกนะ
เอว
ข้อ4
อ่ะ วาง
76บวก23 76บวก 23
อ่ะ เขียนลงไป ข้อหนึ่ง
76เป็นตัวตั้ง เราก็มาเขียนเลย
ข้อหนึ่งเขียนไป
เขียน 76 เลยนะ เขียนวิธีทำก่อนเออคนที่ทำในสมุดนะเขียนเขียนให้เหมือนของครูเลยนะแต่ไม่ต้องตีกรอบนะลูกนะไม่ต้องทำกรอบสี่เหลี่ยมอันนี้นะ
เขียนข้อหนึ่ง อ่ะเขียนข้อหนึ่ง เขียนข้อหนึ่งเนี่ย ไม่ต้องตีกรอบอ่ะ อ่ะข้อหนึ่ง
นะ
อ่ะห้าสิบเอ็ด
76บวก23 ก็คือเอา 76ตั้งแล้วก็บวกด้วย
ข้อหนึ่งข้างนอกสิข้อหนึ่งเขียนข้างนอกเส้นแดงเนี่ย
23 แล้วก็บวกหลักหน่วยก่อน6บวก 3ได้เท่าไหร่คะลูก
อ่ะ เร็วๆ เนี่ยมันมีเส้นแดงเนี่ยเห็นป่ะ เขียนข้อหนึ่ง
6บวก3เป็นเท่าไหร่คะ
ข้อหนึ่ง เขียนข้อหนึ่ง
อ่าเอา6ไปใช่ไหมนับต่อไปอีก 3นิ้ว
นั่นแหละข้อหนึ่งแล้วเขียน
แล้ว 7 8 9ใช่ไหมคะ
ห้าสิบเอ็ด
ก็ใส่เลข 9
ห้าสิบเอ็ดบวกเจ็ด
อ่าเสร็จแล้วหลักหน่วยนะบวกหลักหน่วยต่อไปเราก็จะมาบวกหลักสิบหลักสิบก็คือเลขเจ็ดบวกกับเลขสอง
บวกเจ็ด บวกเจ็ด
เจ็ดบวกสองเป็นเท่าไหร่คะลูก
ไม่ต้องเขาบอกไม่ต้องทำไม่นี่ ไม่ต้องอะไรนะ
เจ็ดแล้วแปด
บวกเจ็ด
เก้า
อ่าจำจากตามทำเลย
เจ็ดบวกสองเป็นเก้าแล้วก็ใส่เลขเก้า
อ่ะ
เพราะฉะนั้น
แล้วก็เขียนวิธีทำ
อ่าเจ็ดสิบหกบวกยี่สิบสามเท่ากับเก้าสิบเก้าค่ะ
เขียนวิธีทำ เขียนวิ